เงินอยู่ในอากาศครับอยู่ที่คุณจะคว้ามันไว้หรือเปล่าติดตามช่องจอนสปอยก่อนเตะนี้เอาไว้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับโปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมวันนี้มีอะไรบ้างจอนสปอยก่อนเตะผม คัดมาให้แล้วครับ2คู่เน้นๆประจำหน้าช่องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะฮะที่มากกว่าหน้าช่องแบบนี้ เพิ่มเพื่อนแล้วทักเข้ามา 99 JN มีแอดข้างหน้าครับยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่สมาคม บ้านบอลวันนี้รับไปเลยเสื้อฟุตบอล เกรดเพเจอร์1ตัวฟรีๆเอาไปเลยกันได้เลยครับวันนี้มีอะไรบ้างครับมาดูกันครับเริ่มกันที่คู่แรกวันนี้นะครับไปกันที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะฮะเวลา 3 ทุ่มครับเบดาบิครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเวสตรีที่ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของเวสตรีที่เขี่ยเบดาบิตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของรายการไอซ์แลนด์คัพไปเป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ว่าผลงานล่าสุดของเบดาบิกนี่โอ้โหนะฮะต้องบอกเลยว่าสุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเบดาบิกเปิดบ้านถล่มคู่แข่งนะครับอย่างจ่าฝูงของอาลเบเนียอย่างแอกนาเทียไปถึง 5-0 เลยนะครับต้องว่าผลงาน 5 เกมหลังของเบดาบิกถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านของเบดาบิกนะครับถือว่ายกระดับมาได้พอสมควรนะครับวันนี้เจอกับเรตตี้นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เวตตี้จะเขี่ยเบดาบิกตกรอบ 16 ทีมแต่ว่าผลงานล่าสุดของเวตตี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เจอกันในบ้านของเบดาบิกครับวันนี้การันตีเบดาบิกจะเก็บชัยชนะและเก็บ 3 คะแนน ได้อย่างแน่นอนวันนี้กินเต็มไปที่เบดาบิกครับผมคู่ที่2วันนี้ครับไปกันที่ช่วงเช้าครับเวลา 6:30 นครับเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะฮะนิวยอร์กเรดบูลจะเปิดบ้านพบเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ของหลุยส์เนโอมิซี่กับหลุยส์ซัวเรสนะฮะต้องบอกว่านิวยอร์กเรดบูลตั้งแต่ได้2ซุปตาดังอย่างเอมิลฟอร์สเบิร์กกับชูโปโบเต็งอดีตกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพเนี่ยโอ้โหเกมรุกถือว่ายกระดับได้ดีเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะผลงานในบ้านของนิวยอร์กเรดบูลยังไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านอัดทางด้านของนิวอิงแลนด์ไปถึง5-3 นะฮะก็2คนที่ทำไปคนละ2ประตูนะครับนะส่วนทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ล่าสุดเพิ่งแพ้ซินซินนาติมานะครับแต่ปัญหาเดียวของอินเตอร์ไมอามี่คือเกมรับครับทุกคนฮะที่เสียประตูค่อนข้างง่ายคู่นี้ครับมองได้3หน้าครับโอกาสออกได้ทั้ง3หน้าเลยแต่วันนี้โกจรมองว่าอินเตอร์ไมอามี่จะไม่แพ้ในเกมนี้ครับและก็คู่นี้มีโอกาสไปถึงโอเวอร์ได้อย่างแน่นอนวันนี้มองไปที่อินเตอร์ไมอามี่แล้วก็โอเวอร์90 นาทีจัดไปครับ